สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
วันนี้เขามานั่งอยู่ที่นี่
แก่งสะพือ
โอ้
นะครับ แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารอยู่ในเขตเทศบาลบรรยากาศดีนะครับ
โห แนมไปนี่มันบ่เป็นแกงเลยคิดฮอดความหลังเนาะสมัยแต่เด็ก
อ่า ครับคือ มันหลาย
แมน
แต่ปกติแล้วนี่มกรานี่มันลดเลยเด้ แต่ว่า
อืมเริ่มใสละ
ครับแต่ว่าเขาก็ยังบ่ได้ปล่อยน้ำนึกถึงสมัยเป็นเด็กหน่อยนี่มองนี่เป็นมองเคยว่าถ้าเทียบกับไอ้
ครับ ครับ อืม
อยู่เชียงรายก็สิซ้ำถ้ำหลวง
สถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวคือเด็กหน่อยว่าอยากไปใส
ขึ้นชื่อ เออเออ
นะครับไปเที่ยวนะครับเด็กหน่อยแถวเมืองพิมูล
ครับ
แรงมากกับสีมาเล่นน้ำแกง
เห็นน้ำแกง
นะครับเล่นน้ำแกงที่นี่
อืม
สมัยก่อนนั่นนั่นมันแปวเดือนห้านั่นมันจะอยู่แถวเกือบกลางๆเนาะ
ตรงนี้เนาะแมน
มันเป็นทางน้ำเขาจ่อทางให้เรือผ่านนะครับที่นี่
อืม
น้ำสิไหลแห้งเสร็จแล้วมันจะมี ขอนไม้ใหญ่
ครับ
ซึ่งมันไหลมา
มาติดอยู่แปว
กับน้ำแมนมันติดอยู่นั่น
อ่า
มันเป็นขอนบักใหญ่ที่นี่มันก็เป็นหมายที่ว่าโอ้ยเห็นเลยอยากไป ไปโตน
โคตรอยากไปเรียนอ่าอ่า
แมนไปโตนน่ะนิดหน่อยพากันยางแล้วมันเป็นก้อนหินเนาะ
อ่า ครับ
ยางก้อนหินไป
ย่างขามได้
ยางข้ามไป
งาน
ไปเล่นที่นี่ เนื่องจากว่ามันเป็นแปวน้ำไหลแห้งนะครับถ้าผู้ใดหลุดหลุดจากไอ้ขอนนั่นแล้ว
อืม
น้ำมันสิพัดนะครับแล้วก็พื้นพื้นน้ำนี่มันจะเป็นหินมืน
อ่า
มันจังบ่อยู่
เป็น
ที่นี่คนบ่ฮู้นี่เนาะ
เป็นตาดเป็นตาดเขาเอิ้น
แม่นคนบ่ฮู้นี่ก็สิพยายาม ทวนน้ำสู่แห้งมัน
อ่า
เสร็จแล้วก็เบิดแห้ง
ครับ
นะครับแล้วก็จมน้ำแต่ถ้าคนเป็นนะครับเขาก็จะปล่อยให้น้ำพัดไปแล้วไปขึ้นแถวแถวท่าทราย
อืม มองเห็นทาน้ำนิ่งก่อนเขาจังบ่ายเขาฟัง
แมนครับ
อ่า ถ้าถ้าทนต่างถิ่นมานี่สิบ่ฮู้
ที่นี่ แมนส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กหน่อยต่างถิ่นย่ำปิดเทอมจังซี่
อ่า อืม
รถบัสมาเอาเด็กหน่อยมากก็อยากเล่นน้ำก็เสียชีวิตหลาย
โอ
ซึ่ง้ซึ่งแต่ก่อนก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเลย
ครับ
เวลามีคน <coughs> ตายน้ำแถวแก่งเนี่ยสิไปโผล่อยู่ ถ้ำกื้อกาก
หึ
ถ้ำกื้อกากมันสิอยู่เกือบถึงโค้งนะครับเป็นเป็นถ้ำที่มันอยู่ใต้น้ำถ้าเป็นหน้าน้ำเนี่ยมันสิแนมบ่เห็น
อ๋อ อืม
ถ้าเป็นหน้าแล้งมันจังสิโผล่ครึ่งนึง คำที่ว่ากึกกากก็คือเสียงน้ำที่มันกระแทกขอบถ้ำมันจะดังกึกกักกึกกักกึกกักนะ
หิน โอ้
ก็เลยถ้ำกื้อกาก
มองเห็นบ่
เห็น
เห็นมันบ่
นะครับสมัยนั้นเห็นมีคนไปเบิ่งเขาแต่มันบ่ใหญ่
อ่า ครับ
นะครับไอ้ล้มโตคน
แล้วรอดได้
บ่หลายแม่นที่นี่ที่นี่เขาว่ามันมีหูสอดไปอีกด้านหนึ่งของโค้งน้ำอ่าเป็นน้ำลอดไปได้นะครับ
ถ้าบ่อ้วน เอ้า คือหมายความว่าถ้ามุดเข้าไปเนี่ย การหายใจ
แม่นแต่มันอาจจะหูอาจจะบ่ใหญ่พอแต่ว่ามันทะลุได้
ไปทะลุ อ้าวอ๋อทะลุได้
เพราะว่าศพที่ไปติดมันมักจะติดบ่เลิกปานใด นะครับคือแสดงว่าหู้หู้เข้าไปมันที่หน่อยหน่อยลงหน่อยลงนั่นที่ไปติดอัด
อ๋อคือคือ ศพคนตกน้ำตายนี่จะไปมักจะไปติดอยู่หัน
แมนเขาก็สิไปลัดไปหาหนองนั่นนะครับพอมันเป็น
อ๋อหูเลย
แมนเพราะแต่ก่อนเนี่ยทางน้ำมันไปยังสั่นก็บ่ฮู้ว่ามันหยังเนาะเฮาบ่จัก
อ่ะ ครับ โอ้
ที่นี่ ฝรั่งนะครับฝรั่งสมัยทหาร จี ไอ เนี่ยสงครามเวียดนามมันก็มามักมาเล่นน้ำแกง
อืม
แล้วมันมักเล่นโลดโผนนะครับก็มีตายน้ำเหมือนกัน
เอาเหรอ
ผมจำได้ว่ามันมีเฮลิคอปเตอร์บินหาศพเด้
บ่
มาจากอุบลเนี่ยแหละมาบินวนหา
โอ้
บินวนหาแต่สุดท้ายก็ไปเห็นอยู่ถ้ำกื้กก้าก
หนัก
นะครับ
โอ้
แต่ มีอยู่เทื่อหนึ่ง ผม ไปล้างรถอยู่หาดทราย
ฟังนี่บ่
แมนแมนเลยไปตรงตอนเดียวนี่มันเป็นหาดทรายแก้ว
หาดทรายแก้วเออ
นะครับแต่ก่อนเป็นท่าทรายเขาจะ มีคนดำน้ำไปเอาทรายขึ้นมาเขาเขาสัมปทานเนาะ
อืม
เอาทรายมากอง <coughs> เราแต่ก่อนเนี่ยก็มีเอาหินเนี่ย <laughs> เอาหินซึ่งซึ่งมันผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ อ๋อ
<laughs> เอาหินในดาบว่าว่าขายแต่ก่อนแต่ก่อนผิดกฎหมายเนาะเอ้ยเขาบ่จับ
อ่า อ่า
อ่าผมก็ไปล้างรถ ที่นี่ มันมีข่าวว่ามีคนมาเที่ยวต่างถิ่นนะครับเป็นผู้หญิงจมน้ำ หาแต่เมื่อวานพุ่นละ
หึ
คือจมประมาณช่วงบ่ายๆแรงๆนะ
เป็นเป็นคนเดียวกันที่เขาเคยลงคลิปบ่ ที่เขาเคยคลิปมันโผล่มาจากแก่งอ่ะคนเดียวกันบ่
อ่าบอบอบอครับคนละคนละคนละเหตุการณ์คนละเหตุการณ์อันนี้
โอ้คนละคนบ่ ว้าย
เอ่อ ขามมาอีกมือหนึ่งสายๆเติบ
อืม
นะครับผมมาล้างรถล้างรถเขาก็หาศพกันอยู่พวกกู้ภัยอย่างเขาหาอยู่
อืม
อยู่ดีๆมันก็มีอย่างอย่างหนึ่ง ลอยวึบขึ้นจากน้ำ
อุ้ย
ผมก็แนมเนาะระยะห่างประมาณจักเกือบยี่สิบเมตร
โอ้
ในน้ำจะก็รีบฟัง
อันนี้ตอนตอนเวลาใด
ช่วงบ่ายๆของมือต่อมา
บายบาย อ่าอ่า
อ่า จะแล้ว พอ เอ๊ะมันแมนอย่างเนาะ แล้ว ท่านใดนั่น ล่างน่ะก็พลิกให้เห็นแขน
อุ้ย
คือจังสิบอกว่านี่ศพเด้อ
เอ้ย
มาเอานะผมก็ตกใจห้วยคนตัวนั้น
เฮียเฮียเห็น
เห็นผมก็เลยกบมือเอิ้นอยู่พี่อยู่พี่
เอินเอินเอินศพ
ฟู่แล้วฟู่แล้ว เอิ้นบ่เอิ้นเอิ้นคนที่เขาหานั่น
เอินคนมาเอา นึกว่ากวักมือเอินศพ
<laughs> โอ้ย นะครับ ก็เห็นค่าตาเขาไปไปเอาล่างมาแล้วก็เอาขึ้นมาอยู่
โอ้ หูหูอยู่บ่ว่าคนตกน้ำมือที่มาล้างรถนะหูอยู่บ่
ผู้อยู่เขาหาอยู่
เอาหาอยู่โอ้เห็นคนหาอยู่
ก็คืดเยคืดอยู่เด้
เออ
โอ้ยโพแถวนี้ซะเนาะนั่นบ่เดินโพอีหลี
โอ้
นะครับ
ห่วย
เอามากอ่ะ ก็เป็นผู้หญิงเนาะใส่กางเกงขาสั้น
อืม อืม
ตายนาละเขียวคำเลียนจุกปาก
โอ้
ติดตาหลายปีเด้
เอ
ภาพนั้น้
ย
เออ
คือ คือสภาพศพ คนตกน้ำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เป็นภาพที่เขาเขาว่าเอิ่นว่าอุจจาระสายตา
อ่า
มากที่สุดหลายกว่าศพที่ตายแบบ
อ่า
อุบัติเหตุแบบอื่นอีหลี
อ่า
คือคือคือบอกถึงเรื่องคนตกน้ำผมคิดพ้อตอนที่ผมเป็นกู้ภัย
อืม
เป็นอาสาสมัครกู้ภัยตอนสมัยเรียนปวสปีหนึ่ง
ครับ
คิดม่วนนี่แหละพากันเล่นกับหมู่ ก็เลยบ่ได้เล่นสงกรานต์ช่วงนั้นสงกรานต์
อืม
อืม บ่ได้บ่ได้เล่นสงกรานต์นำเขา เหมือนข้าแต่ไป รับเหตุ <laughs> เออเล่นบ่หยังก็รับเหตุมีช่วงหนึ่ง
อ่า
ครูพานักเรียนมาทัศนศึกษา
อืม
จาก ทั้งร้อยเอ็ด ประมาณช่วงบ่ายๆล่ะ
อือฮึ
เต็มคันรถบัสเลยนะ พาเด็กน้อยประมาณปสามปสี่เนี่ยพวกวัยเอ่อพวกประถมปลายๆเนี่ย
อ่า ครับ
อืมมาเล่นน้ำก็ลงเล่นน้ำเนี่ย แล้ว ครูก็บอกว่าเออสักประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อแล้วพากันขึ้น
อืม
อ่าหลังจากนั้น ขึ้นมาเบิดล่ะแต่หายไปสอง
อืม
อ้าวหากันจาละวันเนี่ยผมเลยได้รับว่าว่าจากตำรวจว่า อ่ามี คนจมน้ำ
อืม
อยู่แก่งสะพือว่าซั่นให้พากันไอ้ไปค้นหาเนี่ยไปไป
อืม ครับ
rescue ก็เลยพากันมาเขาก็หากันทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งเต็มอยู่ หากัน งมหาควานหาแถวๆเนี่ยว่ามันสิโผล่ว่าอิหยังบ่
อืม
บางคนก็ลงไปผุ่นลงไปแกงลงไปกลางๆมองไอ้
อ่า
แถวเดินหา
ครับ
แนมหาเบิ่ง ก็บ่พ้อบ่เห็น มิด หาจนตั้งแต่บ่ายโมงจนค่ำค่ำเนี่ยเอ้าตะเว็นเริ่มเริ่มตกละ
อืม
ก็บ่เห็นก็หาไฟสปอตไลท์มาส่องกันบัดนี้ หาอิดล่ะบ่เห็นบ่เจอ
อืม
เอาแล้วเด้อบัดนี้ จักสิเฮ็ดจังไดเฮ็ดทุกวิถีทาง
อืม
ทั้งงมทั้ง มนุษย์กบก็ลงมางมมือกันก็บ่เห็นบ่เจอ จนมีไอเดียจากหมู่คนหนึ่งกู้ภัยนำกัน
ครับ
เฮ้ย เฮามีเบ็ดบ่เอาเบ็ดฝรั่งอ่ะ
อืม
มา โยนลอกแล้วก็ดึง หาเบิ่งเพื่อไปเกี่ยว
ครับ
อ่า เอาดีดีดีไปก็ได้พากันเอาเบ็ดมาสองคัน จักจังไดล่ะเกี่ยวไปประมาณ สิบห้ากว่านาที
อืม
เพียงไปเพียงไปเพียงไปดึงไปตึก
อืม
ห่วยมันเป็นปลาใหญ่ตอดก็เลยลากลากมามันก็มาลากลากอ้าว
อ่า
ปรากฏว่า ได้ถึงสองศพ จักแม่น
โอ้
เจ้าพ่อเป็นละงุ่มมันซอยหรือจังไดเนี่ย
บ่น่าบ่น่าเชื่อนะว่าเบ็ดเกี่ยวโตคนตัวนั่นเด้อ
บ่น่าเชื่อว่าเบ็ดสิ เกี่ยวเสือสุดสุดมันน่ะเออเสือน่ะดึงลากมา
เออ ไม่ได้น้อยกอดกันบ่ โอ้ กอดกันจมน้ำก็เลยว่าอ๋อ
สีแม่นสิไปซอยกันผู้หนึง เออ
ก็เลยได้ทั้งสอง
แบบว่าว่าเออผู้หนึงจมน้ำผู้หนึงสิไปซอยจังซี่นะอาจกอดกันจมน้ำตายไปเลย
เอ อ โดยที่คนอื่นบ่เห็น
บ่เห็น
อืม
เด็กน้อย พอเกี่ยวมาได้แบบเอ้ากอดกันลงสองอู้สภาพนั้น อู้ว่าคนลุกคือ ทวารทั้งเก่าของร่างกายนะ
อ่า
ตอน ตอนเอาผ้าห่อห่อห่อผ้าขาวนี่มาห่อห่อห่อเรียบร้อยแล้วน้ำมันก็ยังไหล
อ่าฮะ อ๋อ
ออกมาสอดผ้าไปส่งโรงพยาบาล
อ่า
อยู่เข็นรถรถเข็นน่ะ
ครับ
น้ำนี่โจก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 เบิดนี่แล้วลือตัวสายเขาเจ้าลูกหลานเขาพากันฮ้องไห้ระงมเลยครับมื้อนั้นเป็นถือว่า
อืม อืม หมายว่า เอ่อคู่คู่โรงเรียนหยังกับบ่อนนี่นี่บ่บ่ได้กลับไปอยู่อืม
บ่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 ก็คือ ต้องส่งศพต้องรอชันสูตรศพอยู่ครับทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังไงตอนแรกที่ใจออกอะเด้แต่บอกว่ามื้ออื่นจังหาน่ะ
อืม อืม ครับ
โอ้ นะครับสงสัยเพิ่นเจ้าพ่อเพิ่นงมเพิ่นซอยให้ให้เห็นน่ะ
อ่า บ่จุดธูปบ่บ่ได้จุดธูปโอ
มีจุดคือกันก็ข้อคือกันนั่นล่ะขอก่อนเนี่ยแต่ว่าบัดนี้มันบังเอิญจังได๋น่ะไปเกี่ยวตกเอาอยู่หม้อง
เออ อ่า เพิ่นก็สิโดนใจตัวให้ใส่เบ็ด <laughs>
นั่นเพิ่นโดนใจ นี่แหละคือ <laughs> คือเห็นเห็นสภาพแล้วโอ้ นะครับ เป็นตาย้าน
คือคือ หลังจากที่ มันมีโทรทัศน์
อืม
มันมีโทรศัพท์มือถือมีอินเทอร์เน็ตเด็กน้อยก็เล่นน้ำน้อยลง
อืม
แล้วก็
อ๋อแก
แก่งสะพือก็เปลี่ยนสภาพ
คือเขื่อนมา
นะครับ แม่นพอมีเขื่อนน้ำมันก็บ่ตาดแห้งคือแต่ก่อน
ครับ
อ่าความนิยมที่จะมาเล่นน้ำแก่งก็น้อยลงนะครับคุณภาพน้ำมันก็ลด
ครับ อืม
มาเล่นละขั้น
มันข้าวน้ำ
อ่ามันก็เลย
ตอนน้ำบ่ไหล
เฮ็ดให้คนบ่ตายน้ำ <laughs> คือสมัยก่อนเนี่ย
คือจริงๆอ่ะมีตายทุกปีนะช่วงน่ะช่วงเป็นแกงเออ
คือ มันก็เลยว่าโอ้มันตายย้อนว่าคนไปคนมาอย่างแต่ก่อนนี่มันบ่มีสะพาน
อืม
ต้องนั่งเรือข้าม
ครับ
ก็มีข่าวว่าเมาเหล้าเรือล่มคนตายทุกปี
ทุกปีทุกปี
แต่หลังจากที่บ่มีเรือก็มีคนจมน้ำ
อ๋อ
<laughs> แต่มีกระโดดสะพานตายแทนเออ
อืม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 
นะครับมันก็คือมันก็มีทุกหม่องนะผมว่าหม่องใดมีแหล่งน้ำมีชุมชนนะครับเออมันก็สิมีการตกน้ำตายหรือว่าขาดตัวตายเดี๋ยวการกระโดดน้ำเนี่ยมันก็มีเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ หนึ่งล่ะประมาทแน่สอง
แม่นเออผิดหวังในความฮักแน่ก็มีเออมันหลายอย่างนะครับครับต้องระวัง
ว่ายน้ำบ่เก่งบ่เป็น อ่า ครับ
อืม
<laughs> โอ้เนาะ นะ
อ่ะ
ครับนี่ก็คือเรื่องเล่า
ครับ
เก่าๆที่นำมาเล่าสู่ฟังกันนะ
แม่นอ่าร้อนนิดหน่อย
มื้อ มื้อนี้ครับมา <laughs> มื้อนี้มาเอ้ยมากินก้อยกุ้ง
<laughs> ร้อนนิดหน่อย ครับ
แกงสะพือก็เลยคือพ่อ
คันมีโอกาสมา มาอุบลกับมาแวะนะครับแก่งสะพือ
ครับครับ คือบรรยากาศณมื้อณเวลานี่ก็ยังดีอยู่นะ
คืออย่างน้อยๆมันก็มีลมพัด
ไอ้ มีลมพัดผ่านลมเย็นๆแล้วก็
มีเอ่อแมน
พาครอบครัวมานั่งเอ่อกินข้าว
แมน
ริมฝั่ง
ครับ
เอ่อมันสิมีหม่องนั่งกินข้าวปูสาด
ครับ
ซึ่งจะมีร้านอาหารข้างบนขายอาหารขายขนมขายของฝากทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับ
ถือว่าบรรยากาศก็ยังคงบรรยากาศที่ดีอยู่
ครับเป็นสวนสาธารณะที่มีการ
เอ่อ บูรณะฟื้นฟูใหม่อย่างอย่างดีครับแก่งสะพือครับอำเภอพิบูลมังสาหาร
จัดแจงอย่างดีนะครับ ครับ
อุบลราชธานีครับผม
ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
อ่าเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมติดตามเด้อ
ครับสวัสดี อ่าอย่าลืมอย่าลืม
ช่องนี้ผีดุกว่า
ครับ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
<laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะครับ ครับ ครับสวัสดีครับ